สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เจอกันเกือบหลายวันตั้งแต่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีนี้เป็นปี 2564 ซึ่งถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่มีความท้าทายอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จัดการในเรื่องของโรคระบาด โคโรนาหรือโควิด -19 ซึ่งถือว่าเป็นมหันตภัยที่ร้ายแรงสำหรับมนุษยชาติอีกช่วงชีวิตหนึ่งนะครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่าการที่เราจะต้องมี การบูรณาการจิตใจของตนเองนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้ครับเราจะเห็นนะครับเป็นการดำเนินการของทุกภาคส่วนเข้ามีส่วนร่วมมากที่สุด ผมให้กำลังใจทั้งบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนผู้นำทางภาคการเมืองหรือว่ารัฐบาลของไทยเรานะครับ ตอนนี้พยายามทำอย่างดีที่สุด ถึงแม้จะมียอดของผู้ติดเชื้อค่อนข้างจะรุนแรงมากมาย ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราประสบเหตุตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนถึงขณะนี้เอง ส่งจิตส่งใจไปถึงทุกท่านนะครับ อยากจะให้มี การปลอดโรคปลอดภัยสำคัญยิ่งก็คือเรื่องของกำลังใจ เราเองก็ต้องควบคุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาระยะห่างมาตรการต่างๆที่ทางภาครัฐ ให้การชี้แจงอย่างมากมายนะครับ ตอนนี้เองฮะ28 จังหวัดในประเทศไทยของเรานั้นเป็นจุดที่มีความเสี่ยงอย่างรุนแรง หรือว่าเป็นขั้นสูงในการควบคุมต่างๆ วันนี้ครับตกใจพอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นสถิติที่มีการติดเชื้อมากที่สุดที่เราได้เคยมีมานะครับ ตั้งแต่วิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นของปีที่แล้ว เป็นส่วนหนึ่งนะที่รูปแบบของการจัดการในเชิงการบริหารปัจจุบันนี้จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการบูรณาการร่วมกัน ผมเป็นห่วงภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องของผู้ใช้แรงงาน ตอนนี้ครับเราจะเห็นนะครับว่ามหันตภัยครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากเรื่องของการปล่อยปละละเลยบางส่วน การมีการลักลอบ การนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ตรงนี้ครับที่เป็นเรื่องที่เป็นมาตรการที่ภาครัฐกำลังเร่งในการตรวจสอบในเรื่องการประเมินทุกภาคส่วนนะครับ แรงงานต่างด้าวก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ขณะนี้เองภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ในภาคอุตสาหกรรมที่ผมเคยมีโอกาสสัมผัสเนี่ยนะครับส่งผลกระทบอย่างรุนแรงมากมาย ตรงนี้แหละครับที่เขาบอกว่าจะทำอย่างไรในเมื่อเราเป็นนักบริหารงานทรัพยากรบุคคล ที่เป็นนักบริหารงานบุคคล เป็นศูนย์รวมจิตใจของบุคลากรในสถานประกอบกิจการอย่างน้อยครับเราจะต้องมีความเข้าใจทั้งเรื่องของ นักธุรกิจ นักลงทุนหรือแม้แต่เรื่องของกรรมการบริหารต่างๆของบริษัทนะครับเขามีความเสี่ยงอย่างสูง เราเป็นผู้บริหารงานบุคคลจะต้องมีเป็นตัวช่วยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอย่างน้อยครับจะต้องสามารถชี้แจงทำความเข้าใจทั้งภาคเอกชนนั่นคือผู้ว่าจ้างหรือนายจ้างนะครับหรือแม้แต่เรื่องของลูกจ้าง ขณะนี้เองครับเราเป็นนักบริหารงานทรัพยากรบุคคลหรือนักแรงงานสัมพันธ์จะต้องส่งจิตส่งใจส่งความรู้ความสามารถตลอดจนเรื่องของการทำงานอย่างมืออาชีพ ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับตลอดจนณขณะนี้เองหลายภาคส่วนนั้นกำลังกระทบกับเรื่องของการดำเนินการด้านการผลิตเรื่องการเปิดกิจการอุตสาหกรรม การควบคุมของมาตรการโควิดครั้งนี้ครับรุนแรงอย่างยิ่งนะครับตรงนี้ครับเครือข่ายของนักบริหารงานบุคคลนั้นจะต้องมีการแบ่งปันความรู้ต่อกันและกัน แล้วใส่ความรู้ใส่ความคิดและพยายามติดตามสถานการณ์ต่างๆ ให้เกิดขึ้นอย่างดีที่สุดนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นักบริหารงานบุคคลทุกภาคส่วน ผมเองก็มีประสบการณ์ด้านการพัฒนา ทุนมนุษย์หรือบริหารงานบุคคลมามากกว่า 30 ปี เห็นแล้วครับว่าวิกฤตครั้งนี้รุนแรงอย่างยิ่ง เราเองต้องมีมาตรการทุกภาคส่วนครับ ติดตามสถานการณ์ทุกเรื่องให้ดีที่สุดเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ เอาละครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามแบ่งปันความรู้ เพราะสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยทำให้เห็นหลายสถานประกอบกิจการนั้น มีเรื่องของการปรับโครงสร้าง มีเรื่องของการบริหารจัดการด้านของค่าจ้างเงินเดือน มีเรื่องของการบริหารจัดการด้านแรงงานสัมพันธ์หรือตลอดจนเรื่องการวางแผนยุทธศาสตร์การบริหารการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร ตรงนี้มีความสำคัญครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องต่างๆ แล้วก็มาแบ่งปันต่อกันแล้วกันนะครับว่าในยุคโควิด -19 นั้น HR Manager HR มืออาชีพ หรือนักบริหารงานทุนมนุษย์นั้นจะต้องทำอย่างไร ให้สอดรับสอดคล้องกับภาคอุตสาหกรรม หรือองค์กรมากที่สุดนะครับ อย่างน้อยคือบุคลากรมีความสำคัญนายจ้างก็มีความสำคัญ ผมเป็นกำลังใจให้ภาคส่วนนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องของการบริหารงานทรัพยากรบุคคลยุคโควิด -19 เขาทำกันอย่างไร สักครู่ครับ